สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ AM หนึ่งห้า DIY วันนี้ก็จัดมาอีกรุ่นหนึ่ง นะครับในแบรนด์ของ Xdobo x แปด ทู นะครับกับลำโพงบลูทูธขนาด หกสิบ วัตต์ RMS นะครับ ในรุ่นนี้แบตเตอรี่ให้มา หกพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับเพราะว่าด้วยราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทที่จัดมานะครับถ้าสนใจยังไงเข้าไปดูลิงก์ใต้ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับก็จะมีรายละเอียดเข้าไปดูได้นะครับเผื่อสนใจเพราะว่า งบประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บางร้าน นะครับแต่ว่าคุณภาพของเสียงนี้ถือว่าโอเคเลย นะครับ โดย body ที่กระทัดรัดนะครับ อันนี้ดีไซน์จาก ยู เอส เอ นะครับแต่ว่ามาผลิตที่จีน นะครับขนาด ความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เซนนะครับความสูงเนี่ย ตรงเนี้ย ประมาณ เก้า เซน เก้า เซนครึ่งนะครับความกว้างตรงนี้ก็จะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ด เซน นะครับ อันนี้ออกสีแดง นะครับด้านบนก็จะมีควบคุมปุ่มควบคุมไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับตัวนี้ปรับได้สามรูปแบบเสียงนะครับจากต้นคลิปที่ปรับเสียงมันก็จะแยกกัน เพราะว่าโหมดหนึ่งโหมดหนึ่งเบสจะออกหนักนะครับเบสหนักเบสแน่นเลยนะครับโหมดสองก็จะออกกลางแหลมแล้วก็มีเสียงเบสพอดีพอดีโหมดที่สามอันนี้ผมไปดูอันนี้โหมดสองนะครับอันนี้โหมดสาม นะครับเสียงก็จะแตกต่างกันอีกนิดนึงนะครับก็จะ soft กว่าตัวโหมดแรก นะครับตัวนี้กันน้ำได้ด้วยนะครับแล้วก็รองรับควบคุมการรับสายนะครับมีคอเข้ามาก็สามารถกด แล้วก็พูดตรงนี้ได้เลยนะครับมีฟังก์ชัน Assistant ด้วย นะครับด้านหลังก็จะเป็นเสียบการ์ดนะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้ชาร์จแบบ Type C นะครับ ที่เด่น ในรุ่นนี้ก็คือลำโพงด้านหลัง นะครับเป็นลำโพงเสียงโลนะครับด้านหน้าก็จะเป็นสองคู่ หนึ่งคู่นะครับซ้ายขวาเลยตัวนี้เป็นแบบสเตอริโอนะครับให้เสียงสเตอริโอสามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็ลิงก์สองเครื่องได้ด้วย นะครับที่พิเศษคือที่ชอบนะครับด้วยพลังเบสแล้วก็ตัวนี้หกสิบวัตต์นะครับฝั่งละสามสิบวัตต์ นะครับ เทียบกับราคาแล้วก็ได้ทดลองอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับแล้วก็ได้ไป test เสียงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะ test กับไมฟ้าแล้วก็ ที แปด นะครับ เดี๋ยวลองลองเสียงต่อไปอีกนิดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวลองอีกเพลงหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ อันนี้ผมจะเปิดโหมดแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวปรับ เดี๋ยวผมปรับไปตามเสียงเลยนะครับ เพื่อนๆก็ฟังเอาแล้วกันนะครับ อันนี้อยากจะมาแนะนำนะครับในรุ่นนี้เลย ถือว่าโอเค น้ำหนักกำลังดี แล้วก็คุณภาพของเสียงถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่ะอ่า ก็โอเคนะครับสำหรับลำโพงบลูทูธในรุ่น x แปด Xdobo x แปด ทู นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ให้เสียงคุณภาพเสียงถือว่าโอเคเลยนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้ สวัสดีครับ